ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่พวกเรา O Zero Channel กันอีกแล้ววันนี้เป็นคลิป battle ระหว่างคางิโร่กับนุบะธรรมะครับผมก็จะเอา clan ลูกรักผมมาล้างแค้นนะครับ
ใครให้โลเลยลงรัว
หลังจากคางิโร่นี่มันตบ clan รัวๆไปนะครับ มาถึงจุดสิ้นสุดของโอเวอร์ลอดแล้วเว้ย มึงต้องเจอนุบะธรรมะกู
ๆเรื่องน่าเกลียดเนี่ย
นี่ขนาดของไม่เต็มนะอย่ารีพิทแฟร์ที่กูบอกเลย
นี่เนี่ยนะ
เออยังไม่เต็มยังไม่ได้ซื้อของมาใส่เยอะเลย
มันขาดแล้ววะ
รีพิทแฟร์
เยอะเลยเหรอ
เออกิบสาม
โอ้
ตายแล้ว
เปลี่ยนสาม เป็นสองดีกว่า โอ้ยเหี้ย
ช่วงนี้ใครโลกก็เยอะๆหน่อยนะครับ ให้ให้เขาลงบ้างใครโลกโอเคนะเอาเต่าทำไมเต่าหายไปหมดแล้ว
เนี่ย
ทิ้งเลย นี่เดี๋ยว
สาม
มาสองสอง
เชี่ยอะไรวะ
หกกว่าแล้วล่ะ
แค่
ก่อนนะจัว <laughs> ชี้หายแล้ว
มาวะมีแค่หนึ่ง
มี
ตัวอะไรไม่คุ้นเลย
ตัวใหม่ตัวใหม่ใส่มาใหม่
เย้
ไงแดม เด็กเด็กแดมที่ผ่าน
ตี
เข้า
ทิกเกอร์
แดมสแตนพลัง
ผ่าน
จัว วัน
ปล่อย
เช็คโอ้โห
ตอนนี้มันมีใบแล้ววะ
ตายโหงแล้ว จบเลย
อากูจะ
เฮ้ยเดตินี่เป็นใบหนึ่งแล้วเว้ย
เวน แล้วไม่ขึ้นไง
ที่อาจารย์ใส่สองหาสองใบนะ มันจะเกินไปแล้วนะ
นะถ้ากูไลฟ์นี่พลังมันลดป่าวะ
ต้องแสดงโอเวอร์ลอดถ้าไม่มีโอเวอร์ลอดก็ลด
ในมือใช่ไหม โอเคน่าอยู่งั้น
มึงมีใช่ไหม
มีดิ
มึงจะถามทำไมโอเคพลังไม่ลด
แสดง กูว่ากูเลยดีกว่า
โอ้โห
ดิช
ติดอะไรเข้าโซ่ตัวนี้
เออ ลืมตอบเลยเหรอ โอเค
ไม่บ่ายก็ได้ ครับ
ที่ก็
เดี๋ยวโอ้ทามุกิ
ค่ะ
ตานดอ เกมไม่ขึ้นอย่างนั้นเลย
อะไรวะ
ตีวัน
โอ้
ได้เดี๋ยวเข้า
โอเคมาลองดู
เยี่ยมจบเลย เออกูได้จีแล้ว ตายแล้วล่ะ
กูถ่ายไม่ขึ้นเหมือนกันแหละ
เฮ้ย
มันมีตัวไรอ่ะแต่กูไม่อยากไลเลย โอเคลงมานี่กันดีกว่า
เข้า
เอ้ย
แดมโอ้โห
จบนี่ใส่กระใบนะมึงอ่ะ
จัว มาแล้วซีไฮ
วิ่งมาแล้ววะ
ตีมัน
ไม่ได้ไม่ไม่ขออะไรด้วย ว่าเดี๋ยวปล่อยไป
เฟิร์สเซคัน
ไม่เนี่ย
ไอ้เหี้ยบอกจบเลย
รอ ไม่มี โอ้ สกิล
ก็เสิร์ชดีวะไม่เสิร์ชแต่แรกวะ
มันไม่มีคาร์บัส
อ๋อ กูมึงก็ต้องตายไปข้างนึงเลยเฟรม กูมึงก็ต้องตายไปข้างนึงกู
เนี่ยเอาเรื่องวะขอนี่ก็ได้
เออ
แสดง
โอเวอร์ลัช
อะไร
เออ
ใส่กี่ใบมั้งอ่ะ
ฮะสองตัวมีเดตินี่อยู่สองตัวก็เปิดได้อยู่สองใบอ่ะ
ใส่กี่ใบ อ๋อ ปกติเข้าใจกันกี่ใบวะ
สี่ แต่กูไม่อยากแค่ของกูเป็นพวกแค่ของเต็มแล้วไม่ขึ้นไอ้เหี้ย มาดิกูต้องใช้ซีไฮชนะเนี่ย
ขอขอ
ต้องตายกันไปข้างนึงเนี่ย
อืมขอเดี๋ยววะนี่แหละ นี่ตีไปก่อน
มิด
โอ้โห
ไหนดิเฮ้ยไม่ได้อะ
เออเออลืมลืมลืมเบอร์อะไรวะ
เออ
เบอร์เต
เหมือน
จบ
ตัว ออกไปเลยอยากเผาเผาไปเลย ข้างสิบเอ็ดกักแดมด้วย
อ๋อโอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงต้องมีเหรียญเล่นนะ
ห้าพันเนาะ
เออ
อ่ะ
ข้าง
หาไว้ปล่อยอ่ะ
ฮิเมะ ฮิเมะลูก
เวียนเลย
จบเลย
จั่ว มึงมีกี่ใบ
หนึ่งยองย้ำสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบกูจะมางัดกันแต่เพิ่มมึงอ่ะ เออเผาเอาโซ่เผาได้นะ
เอาเลยดีกว่า
เออมึงไม่มีเคาน์เตอร์เบิร์นอะไรแค่นี้ก็ไม่เออ
ใบเนาะ เอาไป เดี๋ยว อืม เดี๋ยวนะไป อันนั้นมันต้องใช้คาร์บัสใช่ป่ะต้องจั่ว
ใช่แล้ว
เล่นดี
โอ้โหแม่งไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่
เออมาตีก็โง่มาหงายตัวเองเล่น อืม
ที่หายฉันเอาไปแพ้หมดนะโหแต่ไม่มีทิ้งใจว่ะ <laughs> ลืมไป กูลืมสังเกตไม่มีทิ้งใจ
กูไม่มีแซกเหมือนกันอะแซกแม่งเลยเฮ้ย
เออ
เขามาตีไอ้ ตี หนึ่งสอง
เดี๋ยว หิวพลัง
หิวด้วยไอ้เหี้ย
ฮิมิกออกแล้ว
เป็นจริงๆมันเตะ เกียงหู ปล่อยปะ อีกทีวะ
เข้าดีกว่า
เอาปล่อยนะ
เออสองที่ตายมา
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
คิ <laughs> มึงบอกปล่อยนะ
อะไรวะเออ
<laughs>
เชื่อร่างไหน
พลังข้างกี่แวน
เออ
ไม่ได้ใช่ไหม
หิวพลัง
โอ
ฉันรู้ฮิเมะต้กต่างหาก
อะไรหนาวะ
แต่หิวพลัง
เย็ดแค่
เย็นเย็น
สามกี่ใบละ
เมื่อกี้ขี้สองขี้เนาะเออสองขี้สองเดียว
คู่
ไอสัตว์เลี้ยงไปอยู่
แค่
เจอแล้ว
จบ จะว่าดีก็
หิวใจดิลูกโอ้โห
จะว่าดีมันก็ดีเว้ย
จะว่าไม่ดีมันก็ไม่ดี
เออดิ
ให้ไม่ได้เดี๋ยวกูก็แพนไม่ได้
มึงเผากูเหรอ
เผาไปแล้วเวียนเอ้ยขุดก่อนดิขุดทำไมวะ ไม่ขุดแล้ว
ทันไหมใช่ปะ
มาสู่เจนบู ชิไฮ
โอเค
แวกัน
มันตีเท่าไหร่อ่ะ
สิบสองพอดี ขอห้าเพล
พอเดี๋ยวเห็นมันต้องตัดได้ตอนนั้นก็ว่าอะไรกูว่า ไม่มีอีก
บลายส์ บลายส์
เนี่ยมา
สามพัน
อืม
จัวหนึ่ง กระป๋อง เราจะตายไปข้างหนึ่งนี่หิว <laughs> หิวก็ออกดีเหลือเกินหนู
พ่อ พ่อยังไงสามใบอ่ะ
สกิลมากูเทนบูชิไฮ
เนี่ยคนตีเครียดเลย
เคาน์เตอร์บลาโด สาม ชิไฮ
แล้วเหรอ
ใช่ บวกสามพันด้วย
เห็นกันหน่อย
มันบวกเท่าไหร่วะไม่ได้เล่นนานเนี่ยมันบวกสี่บวกสาม แวนติดโอเวอร์ลอดบวกสามพัน ก๊อปชื่อแม่ง หมื่นแก้ว
เอาหมื่นนึงเนาะ
อืม สกิลหมี
เออ เฮีย
เคาน์เตอร์แบส หยิบขึ้นมือ
มีมันตีตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่วะ
บวกอีกหมื่นฮะได้สองตัวเลยนะ
บอกตัวละหมื่นใช่ไหม
อย่าอย่า
เฮียแรง
แรงดิ
การนี่ดีกว่า การนี่นะ
ตาย ที่ไฮเสียตาย หมื่นหกแม่งกันไอ้สองหมื่นไอ้ไม่ใช่
เท่าไหร่
หมื่นหมื่นหมื่นเดี๋ยว
สองหกป่ะ
อืมสองหก
สองหกโอ้โห
ฮิตทิ้งมือหนึ่ง
กลัวนะ
อืม
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเลงครับแย่
เก็บ
ฉันเริ่มปรับมาไหวแล้ว
เก็บจริงๆ
ระเบิดนกเปล่านกเปล่านกเปล่า
ไม่ไม่ไม่ไปไปไป
เฮ้ยนิดมือน่ะไอ้เชี่ยดอยนะ
เออเอาดอด้วย มาเดี๋ยวมา อยู่เล่นไปกูตัวนึง
ยัดทิ้งมือด้วย
ทิ้ง
กูเชื่อมันในสแตนสองใบสัส
ทิ้งอะไรเดียววะ ทิ้งแตกอะ
ตีสองเก้า
หนึ่งที่เนาะ
อืม
เข้ามีแล้วปะ
ไม่มี ไอ้นี่เห็นที่ไฮตีมันยัดโซ่ไงได้มั้ยละ
ไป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  ห้าไปเลยไป
มากูเทนบูตี้สองหกโง่ สองสแตนอะ
แต่กูต้องการอ่ะ
แตนกูลงไปยังวะลงไปไป
อืม ที่มีทิ้งเลย
เสร็จนะ
อ่ะ
ขี้ขี้พลังข้างสแตนนี่ลูกไอ้ชี้ไปออก
โอเค
จบเลย
เงียบแก
เข้าโซงไงเดี๋ยว
ตัว
เผาบอกไรเฟด
โอเคบ้านหนึ่งไหมใช่ไหม
โซโซโซ
โอเคส่งบ้านหนึ่งไป
ไม่ใช้ละหมี
ไม่ใช่หรอ
เออไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช่หรอวะ
เกน่ะทำอะไรฉันไม่แน่หรอกนะนะ
จะได้
เพราะเกมไม่กินเสริมจะเป็นแกกดสกิเบิร์ก
เปลี่ยนก็ได้ปะมาตีอ่ะ
ตีลูกนะตีลูกได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ส่งไง เดี๋ยวต้องตีเบส
มันตัวบ้านหนึ่งใบใช่ไหม
เชีย
โอเคตัวบ้านหนึ่งไอหนึ่งใบใช่ปะ
อย่าไม่เปิดหาโอเวอร์ลอดวะ
เออเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ต้องกดที่ฐานก่อนดีวะ
อ่าโอเค
มัน เอ ที พี เวียน
นะนะ
กดที่ฐานบ้านมึงก่อน
ถ้าบ้านหนึ่งใบเผาใช่ไหมแล้วก็เปิดเจ็ด
เออ
ไอ้ที่ไม่มี
ฉันมาขี้นายหมดเด็กกันละ มันออกดียังวะ โซหงายด้วยโซหงายเฉยไม่ได้เผาอ่ะอืม
หนึ่งใบเนาะ อะไรวะ
หงายตัวเองดิ
โอเค
เข้ามา
มันที่อะไรเล็กคอดีวะ
ไม่จบไม่สิ้นหรอกเว้ย เฮ้ยฉันเอาไปตายหรอกนะ
ตีละ
เฮ้ยไม่เบสนะมันต้องลงเรียตัวหนึ่งมีถือเบสนะเว้ย
อ๋อ โอ้ยคอดีวะ เฮ้ย คออะไรโง่นะ แม่งไม่มีอะไรตีเลยตี
เข้าอีกุโซ
จิก สักอย่างวะ
เดี๋ยว
มันอ่ะแต่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตีรอบนึง
เคาน์เตอร์บาร์เนี่ย
ไม่วะไม่ชิบหายเลย โอเค เช็คไปเนาะ
จัวนะ เออเช็คมาหนึ่ง
ไม่มีแค่
สแตน จัวไลเฟสชุบชุบแม่ง โอเวอร์หลอดมันเยอะ ไอ้ข่าวโอเวอร์หลอดพี่เยอะนี่
ชิบหาย เวียน
โดนโดนกูโดนโดนคุณโดนผมหลับไตร
แม่งรอบนี้มันมีทุกคิดเลยวะ
มาเลย
เหี้ยดีก็
มูจินหลอดชี้ห้อย ตีของห้าพัน
อืม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โซ่หมดไอ้เหี้ยหมดสิ้นทุกอย่าง
การ์ด เชี่ย
คอ โซ สกิล ชุบโอเวอร์ลอดในช่องว่างไปเลย
อีละ
เออ ที่ให้ได้สามตัวเนาะ พอละแค่นี้ไม่ใช่เยอะหรอก พอชี้สิบเอ็ดสองตัวสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เฮ้ย เออ
ยังยังไม่ชี้ให้ว้าว
อ๋อ
จากนั้นกดมูจินหลอดเคาน์เตอร์บลัสโดหงายตัวเอง ชี้ให้ได้สามตัวนะ
โอเคโอเค
อันนี้สิบเอ็ดเนาะ
อุ้ยเหี้ย
ต้องตายมึงต้องตายด้วยเลียตัวเอง
ตีแรงเอาวะ
ตีขอห้าพัน อันนี้บอกสองพัน
อืม
กูจะถอมึงอยู่ปิงตาย
เชื่อละ ห้าพัน
ขอห้าพัน
อ่าอ่า
ขอหนึ่งหมื่น
ไม่กัดก็ไม่ได้ไงเฮีย
เฮ้ยกูเจอแล้วเว้ยเด็กนี่ตัดโอเวอร์ลอด
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยมันมันระเบิดบอร์ดตัวเองเหรอไม่ได้
ก็เฮียละ
เฮ้ยหมื่นหนึ่งยังไม่มีเหรอขอหมื่นหนึ่ง
ไม่มีไม่ได้
เออตายตาย
พีจี
บอกแล้วว่าแคนนูบาธามามันรักผมต่างหาก
อ่ะไม่เขา
เออไม่เขาโอเค จบละเอาพลังค้างอยู่เนาะ
เออ
สิบเอ็ดมันก็สกิลบวกอีกสองพัน
มันหนึ่งพันใช่ไหม
อือฮึ
อุ้ยมือส้นตีน
ของห้าพัน
มือกูจับมากตอนนี้
เอ้ยมันที่ unit ใช่ไหมวะ
สี่ บาย
อ๋อแล้ว unit คู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบโอเคสิบเอ็ดง่ายๆ
อ๋อ
คุณโดนผม
เสีย
ห้าพัน เฮ้ยแม่งระเบิดเลยวะ เผาเปล่า
อืมไม่ได้เผาอ่ะ น่าจะมากัดเฉยๆไป
เฮ้ยเผาได้นะเว้ย
ดูเข้ากูเลยไม่มีอะไรด้วย
ก็ไอตัวนี้มันบายบายกับฮิวอีกใบก็ไงเดมได้แล้วไง
น้อยไปฮะ
เผาเปล่า
ไม่เผาไม่เผา
ไม่เผาเสียใจตอนหน้านะ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้มันอะไรนะ
มันบายแล้วมันหงายแดม
บายตัวอะไรตัวเอง
บายตัวเองกับบายฮิวอีกใบนึง
อ๋อโอเคใช้เลย
เออ
บายนะ
แล้วก็บายเออเลือกหงายแดมหรือเลือกโซชาแค่นั้น
หาดำ หาดำดีกว่า
โอเคไม่เผานะ
ไม่เผาไม่เผา
มูจินตีบวกอีกสองพัน
ดีเลยฮะ
แกแต่ตายไปแล้วล่ะ
เสียวอ่ะ
ชิบะไดสแตนนี่ลูก
ยูทิกแหละ
เฟอร์จิก ฮิวดิกาลิกาพลังข้าง
ที่สุดท้ายไอ้สัตว์
ตีเวนเกิด สองหมื่นสี่
สองสี่เนี่ยแหละฮิว
ไอ้เหี้ยมึงมึงฮิวเยอะยังวะ
เฮ้อ หมดแล้วเนี่ย
บอกแล้วคุณโดนผม
เวน
ดูบาทาบ้านอะ
มีแค่นี้ด้วยสัตว์อ่ะ
โอเคจะเทิร์นสองตัวนี้ตาย
ตอนนี้เนาะ
อ่า
ใช่ไม่เดียวในมือ
ถ้าเป็นดูบะแล้วก็
ไอ้แม่ง
ความโหดผมจะบวกสองร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่มันคาราบาใช่ป่ะเผาอ่ะ
ใช่เขาจะบาเผา
เจ็ดนะ
อ่า
โอเคใช่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไตล์ก่อนดิมึงลงตัวสไตล์ก่อนดิค่อยกด <coughs> เฮ้ยอยากแหกไป
เครียดเครียด มึงสี่ยังไม่ได้มึงอ่ะ
เออ
เนี่ย
ให้เดี๋ยวเช็คว่ะจะได้โม้ห้าได้เหรอ
มั้ง
กดมากดเทคดิ
เป็นเจ็ดใช่ไหม
เคาน์เตอร์บาร์ก่อน เดี๋ยวเขาตัวไหน
นี่มันใช้ไปแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
จะตาย
เจ็ด
คุณโดนผม
อ่ะเขา
ให้เจอเหรอวะ
เนี่ย
ยัดเปล่ายัดยิงแดงเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
เออ
สกิลพาราโต
เอื้อไม่ไม่ออกห้าเลย ห้าได้เลยนะ
ไม่มีแล้วละอ่ะบูตี
สังเซงเกิดโอ
เวียนไหน ทิก ที่
เออได้บรอด
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
จบนะ
จบดิ
บอกแล้วคุณเล่นกับผมอะสแตนแอนด์ดรอ
ไม่เหมือนที่อื่นว่ะนี่กับเฮียเนี่ย
เชี่ยชุบขึ้นมา แกละคือมาฆ่าตายทั้งเวรสไตรเจเนเรชั่น เกณฑ์ประเมินพลังของนุบาทามะต่ำไปต่างหาก
เออ ไม่ถูกเลยเรียกแค่น่ะ
<laughs> กูจะสนุกจะเตย
เฮีย
บูจีนหลอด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  ชี้ให้ตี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 
อะไรวะ
ขอห้าพง ห้าใบที่มึงได้มามึงได้ใช้บทมือแน่ๆ
มันมือแน่สัส
ข้อมูผู้ไรโซบราสหนึ่ง
เฮีย
ชุบช่องว่างไว้ไหนก็ได้ จากนั้นโกเทคงูจีหลอด แขวเจบลาสโด ง่ายตัวเอง <laughs> ชี้ไฮ
ละ
ชี้ไฮ ไม่ชี้ไฮละมึง ชี้ไฮตามจีโซนะมีอยู่สี่ตัวเนาะหนึ่งสอง
อืม
สาม
นี่ไม่เอาอ่ะ
สี่ไม่เอา
ที่ไม่เข้าเลยเฮีย
ห้าพัน
โอ้
ฟูไลบวกสองพัน
ย ห้าพันห้าพัน
หนึ่งหมื่น ฟูไลบวกสองพัน
หมื่นหนึ่ง หมดมือเฮีย
ตีเวงเกิด
เท่าไหร่วะ
ฟูไรบวกสองพัน
เท่าไหร่วะน่ะ
หมื่นหกสองหมื่นขอหมื่น
มันไม่อยู่
ไอ้ลูกใหญ่กัดที่สุดดิ
เฮียอะไรล่ะอ้าวไงที่สุดกัน
เออ
ปีจีไป ไหนดำ
ตีเวงเกิดสองหมื่นหกฟูไรบวกอีกสองพัน
ตายเช็ดเลยไม่มีอะไร
ดอพลังข้าง
มีหน้าในดอยเฮียทำมาใส่เฮีย เอ้ย
ขี้พลังข้าง
โอ้ดูมันเลย อีแบงวะ เฮีย อุ้ย ใส่ตัวคิว
แกเราไม่มีทางชนะตุปาธามาของฉันได้หรอกนะ
แม่งกำลังลงฮะ
กำลัง
ตายเลย
กำลังเฉิดฉายว่า อ้าวชิบะ
เฉย
ในสุดฉันก็ได้เอาแคนหลังมาอ่านสักที สนุกจริงๆเลยเลยดูบาทามานี่มันสนุกจริงๆเลย
มันแคนอื่นวะเนี่ยกูรู้สึกอะ
มันตัดดวงสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย
โดนใคร
ดวงดวงอีกฝ่าย
เฮีย
มึงดูที่มันฮิวสามใบ
เออ
โคตรเบื่อเลย
ยูสามใบนี้พูดไม่ออกอ่ะเล่นแล้วไม่ออกเลยอ่ะ อยู่ตั้งสามเนี่ย
เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับไปละ เดี๋ยวจะอัดคลิปดองไว้เยอะๆให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆเนี่ยช่วยกักตัว
ช่วงกักตัว เราจะว่างกัน
ฉันบอกแล้วว่าอนุบาลฉันโหด